ปอนจะมาลองขายพวงมาลัยกันนะครับผมได้ใช่ไหมตำรวจไม่จับตำรวจจับใช่ปะพวงมาลัยไหมครับ
Stand by me 날 바라봐줘. 아직 사랑을 모르지만.
ไปสวัสดีครับผม pondsme นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ pondsme นะครับผมวันนี้ปอนจะมาลองขายพวงมาลัยกันนะครับผมดู ชุดเต็มสัสๆเต็มแบบเต็มจัดแล้วตอนนี้ปอนอยู่แยกพระรามเก้าเว้ยคือปอนเจอน้องเขาสองคนแล้วปอนจะลองไปถามเขาดูว่าปอนสามารถซื้อต่อจากเขาได้ไหมนะแล้วปอนก็เอาไปขายเร็วๆก่อนฟ้ามืด อ่านแล้วเหรอมึงช่วยบอกกูหน่อยไหมมึงอ่านแล้วอะคือคลิปเนี้ยปอนจะบอกว่าปอนจะมาละลายพฤติกรรมตัวเองเว้ยมันเป็นที่ออกนอกกรอบปอนมากเลยนะใครจะหาว่าปอนเก๊กเดี๋ยวกูตบ เราจะเข้าไปถามเขาว่าได้หรือเปล่า ขายตรงแยกใหญ่ไม่ได้นั่นเลย คือขายตรงไหนก็ได้แหละ200ได้กี่พวง10 พวงใช่ไหมได้คอนเทนต์แล้วกูขายตรงนู้นได้ใช่ไหมตำรวจไม่จับตำรวจจับใช่ปะ ทุกคนได้มาแล้ว10 พวงด้วยกันมาดูกันว่าจะขายได้ไหม ตอนนี้นะครับทุกคนปองก็อยู่ตรงแยกพระรามเก้านะครับ คือก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยมึงคิดว่ากูจะขายได้เหรอคิดว่ากูจะขายได้ไหม
บอกว่าจะออกจาก safe zone เป็นไงล่ะกลางสี่แยกเลยมึงตอนนี้
ทำใจก่อนทำใจแป๊บหนึ่งไปเร็วไปเร็ว follow follow go พวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับมันไม่มีใครซื้อเลยเนี่ยพี่ครับซื้อพวงมาลัยผมหน่อยไหมครับไม่มีใครสนใจกูเลยเพื่อนทำไงดีวะไม่มีใครซื้อเลยมึงซื้อกูได้ไหมเพื่อน ไหน
ไม่คือมึงอ่ะ เดี๋ยวรอให้ไฟแดงนี้ผ่านไปก่อน
อ่ะ
แล้วมึงก็ค่อยยกไฟแดงมาพวงมาลัยไหมครับค่อยก้มหัวอย่าเพิ่งหัวเราะมากเข้าหัวเราะมากแต่
อ๋อเขาจะกลัวว่างั้นแหละต้องเข้าไปแบบสุภาพเรียบร้อยได้กูจะลองใช้ทฤษฎีมึงดูทุกคนตอนนี้เราได้ย้ายแยกมาเราจะเข้าไปอย่างสุภาพเรียบร้อยแบบที่ใหม่บอกเราขายมอไซค์ได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออเดินไปยกพวงมาลัยไปเช่นนี้
ยกพวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยไหมครับเขาไปแล้วเขาหนีกู
เขาไม่ได้ยินมึงหรอก
มึงมาเป็นกูมา
ไม่
มึงมาเป็นกู ต้องขายแล้วตะพวงเหรอวะไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์ให้ฟรีเลยครับให้ฟรีเลยต้องขายแล้วตะพวงเหรอวะไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์ให้ฟรีเลยครับให้ฟรีเลย พวงมาลัยไหมครับ
เท่าไหร่คะ
10 บาทครับอ่ะ โอ้ผมครับผมครับผมครับ มันยากจังเลยวะเราไปรอไฟแดงต่อไปกันครับ ตอนนี้เรานั่งพักรอไฟเขียวนะเพื่อนๆไม่เหนื่อยแต่ขายได้1แจกไป2
เหนื่อยปะ
นั่นเอ้ยไฟแดงแล้วไฟแดงแล้วป่ะป่ะอะไรไหมครับผมอะไรไหมครับผมอะไรไหมครับ ไม่เอาหรอครับ โอเคเพื่อนกูคงต้องแจกแล้วอ่ะพี่วินเอาพวงมาลัยไหมครับเอาแขวนอารมณ์ เอาไหมครับผมไม่ฟรีผมไม่ฟรีโอเค
ดิว
ดิวเจริญรุ่งเรืองครับพี่
แจกแล้วตอนนี้
เอาไหมครับเอาไหมครับ
แจกแล้วแจกแล้วไม่ได้ขายแล้ว
เอาไหมครับผมขายขึ้นราคา10 บาทโปรโมชั่นพี่เหรอเอาให้ผมให้ก็ได้อ่ะ จัดไป ลุยเจริญรุ่งเรืองครับกูไม่น่าจะขายได้แล้วว่ะโอ้ตรงนี้มันขายยากมากเลยเนาะ
มันแยกใหญ่มันอันตรายไป
ใช่แล้วตอนเนี้ยเหลือ5 พวงแล้วเก็บไว้ใช้เองพวงหนึ่งแจกอีกพวงหนึ่งนี่กูแต่งตัวมาเพื่องานนี้เลยนะขายไม่ได้ หลังจากการขายพวงมาลัยวันนี้ปอนขายไปได้พวงเดียวถ้วนครับปอนเดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีกเดินแล้วจนแบบเดินจนมันมืดแล้วอ่ะใช่ไหมใหม่ เดินจนมันมืดกูยังขายแบบไม่ขายไม่ได้เลยนี่ดูดิ นี่แล้วใหม่บอกว่าอะไรนะใหม่ขายของอยู่แล้วร้านข้างๆเขาไหว้พระผมก็เลยจะลองแบบจะลองเอาโปรโมชั่นของผมไปขายดูสักหน่อยว่าดูจะขายได้ไหมรถกระหน่ำ summer sale ครับผมมาครับตอนนี้เราก็ถึงร้านที่ใหม่ว่าเขาไหว้พระนะครับผมลองดูว่าปอนจะขายได้ไหมถ้าขายไม่ได้ปอนก็จะให้เขานั่นแหละ
โทษนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> พี่เอาพวงมาลัยไหม โอเค ได้เหรอมือกูขายได้อีกแล้ว yes โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ เราได้กลับมา40 บาทนะครับผมจากการแจกไปกี่พวงวะเพื่อนแจกไป 4-5 พวงอ่ะขายกูไม่ได้กำไรเลยจบไปแล้วนี่แป๊บนึง นี่เอาไปสิริมงคลนะเพื่อน ทุกคนครับอันนี้คืออยู่ในร้านของใหม่นะครับผมใหม่เป็นพนักงานขายอุปกรณ์เล่นกีฬานะครับอยู่เซ็นทรัลพระราม 9นี่มาเล่นก็ได้อันนี้คือดัมเบล
เดี๋ยวป้ามึงดิป้ามึงดินวดฝ่าเท้า
ดัมเบลนี่ทุกคนปอนชอบอันนี้มากเลย
เอ็กซ์ไซส์ ชอบอะไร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 
ชอบยางครับนี่เพื่อนนี่มันจะมีความหนาหลายอันเล่นยังไงรู้ไหมใหม่เคยสอนมาแล้ว
ยังไง ผิดกุเตะนะ
นี่เป็นแบบนี้ครับ
ดีนะโดนขา
สะดุ้งเลยเหยียบก่อนหนึ่งเหยียบก่อนเหยียบแล้วก็
อืม
ยกอึบ
ขึ้นมาเออ
อึบ เหยียบลึกๆเลยนะถ้าเหยียบแบบปลายระวังมันดีดระวังมันดีดแบบนี้ทุกคนแล้วมีอย่างหนึ่งปอเคยซื้อจากร้านใหม่ไปเลยเว้ยคือที่กระโดดเชือกที่กระโดดเชือกปกตินั่นแหละแต่แค่มันเหนียวกว่า
pondsme ว่างจัด
ใช่ช่วยเพื่อนขายของ
คือซนมากอะตอนนี้
นี่แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้
อย่าดีใส่กูอย่าดีใส่กูเจ็บ
<laughs> อันนี้ที่โดดเชือกแบบสั้น
ไม่ใช่
เฮ้ย
I believe I can fly.
ไปละเอาสุดๆไปเลย
เดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นยางยืดไงเอาไว้แบบใส่กับที่จับไง
อ๋อคือเล่นเหมือนกันใช่ป่าวะ
ใช่ใช่เห็นไหมสีแดงๆนั่นน่ะมีที่จับอะ
อันนี้ไหนเล่นยังไงเพื่อน
เออเหยียบอย่าโดดก็พอเหยียบดึงขึ้น
อ๋อเหมือนกันเลยสองแขน
เออใช่ช้าๆค่อยๆขึ้นค่อยๆลง เออเออทำ
หือ
ว่ามันไม่ใช่รีวิวร้านกันหรอกเนี่ย
<laughs> มาพังร้านอันนี้บอลชอบมากบอล
อะไรเฮ้ยอย่าเดาะอย่าเดาะอย่าเดาะ
อันนี้คือเครื่องบริหารข้อมือครับผมบริหารข้อมือที่ท่านชายหลายๆคนที่ต้องการ
ดู personal นะ
ข้อมือที่แข็งแรงนะครับผม <laughs> ใช่ไหมเพื่อน
ทำไมวะ เอาไปทำไมวะเอาแข่งอะไรทำไมวะ
เจอคนใสๆครับน้อนๆ yes จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้กับการไปขายพวงมาลัย
เมื่อยไงพี่ปอนเมื่อยไงพี่ปอนแบบไปขายพวงมาลัยมาแบบโอ้โหต้องแบบมีการคลายกล้ามเนื้อ
อันนี้คือปืนนวดนะครับผมใครมาซื้อได้นะครับตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ครับเหลือ1,000 กว่าบาทครับผม <laughs> คือทุกอาชีพมีความยากยูทูบเบอร์ก็มีความยากเหมือนกันยังไงก็ฝากเป็นแบบให้กำลังใจปอนแล้วก็ทุกๆคนที่แบบทำงานอยู่ด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้ด้วยนะครับ เรามาเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย